เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย คลิปที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ไม่ควรโอนเงินโอนมัดจำจนกว่าจะได้เห็นสินค้าจริง
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆครับ คันนี้ก็เป็น Honda Civic ครับ Civic ตาโต ปี เก้าหก นะครับ ราคาก็ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้เครื่อง V-tac ครับ เกียร์ออโต้ เครื่องแน่นนะครับ เกียร์เข้านิ่มๆ ช่วงล่างดี แอร์เย็นครับ ภาษีเต็ม กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ขึ้นลงใช้ได้ปกติครับ รถอยู่สุโขทัยนะครับ คันนี้ ท่านใดอยู่โซนนั้นกำลังหารถรุ่นนี้อยู่ก็ลองไปเลือกชมกันดูได้นะครับ สภาพสวยๆนะครับล้อแม็กสวยยางดอกดีครับ ครับ รถปี เก้าหก นะครับ รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ ภายในสวยสะอาดครับ เป็นเบาะผ้า สภาพดีเลยนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมครับ หน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับ เกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยทั้งหน้าหลังเลยนะครับ เบาะหลังก็สวยนะครับ สภาพไม่ขาดครับ สภาพดีไม่เปื้อนด้วย นะครับ สวยๆ สนใจ ก็นัดเจ้าของได้เลยนะครับ ไปดูทดลองขับกันได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ